กรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาครับขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ครับผมว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนามาศ สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมการ การพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา จำนวน 15 ท่านดังนี้ ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวน 4 ท่าน 1. นายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ 2. นางสาวชุติมาคชพันธ์ 3. นายการุณพลเทียนสุวรรณ 4. นางสาวปวิตราจิตตกิจ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน 5 ท่าน 1. นาย สุรชาติชาญประดิษฐ์ 2. นายวีรพลจิตสำริด 3. นายวรวัฒน์เอื้อพิญยกุล 4. นายอัครนันท์ กันกิตินันท์ 5. นายณพลเชยคำแหง ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน 2 ท่าน 1. นายสังคมแดงโชติ 2. นายวินัย ภัทรประสิทธิ์ ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน 2 ท่าน 1. นายภาคภูมิบุญประมุข 2. นายไผ่ลิก ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน 1 ท่าน 1. นายพิพิธรัตนรักษ์ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน 1 ท่าน 1. นายประมวลพงษ์ถาวราเดช ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับเพื่อความถูกต้องนะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้ครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา 1. นายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ 2. นางสาวชุติมาคชพันธ์ 3. นายกรุณพลเทียนสุวรรณ 4. นางสาวปวิตราจิตตกิจ 5. นายสุรชาติชาญประดิษฐ์ 6. นายวีรพลจิตสำริด 7. นายวรวัฒน์เอื้อพิญญกุล 8. นายอัครนันท์กันกิตินันท์ 9. นายณพล เชยคำแหง 10. นายสังคมแดงโชติ 11. นายวินัยภัทรประสิทธิ์ 12. นายภาคภูมิบูลประมุข 13. นายไผ่ลิก 14. นายพิพิธรัตนรักษ์ และ 15 นายประมวลพงษ์ถาวราเดช
ครับขอบคุณครับต่อไปเป็นการ